สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง owen luftmensch toy ครับหายไปนานมาก แต่ว่าวันนี้ผมกลับมาแล้วแล้วเราก็อยู่กับ goku นะ เป็นปิกาจู goku ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งโปเซียนะส่งมาให้ผมรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ goku ตัวนี้เป็นผลผลิตจากค่าย vitamin studio นะครับ ราคา pre อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะ บวกลบประมาณ 500 นะครับ จากแล้วแต่เพจที่นำมาเปิด pre-order นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สวยมากนะครับ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้มีประมาณลายเนี้ยมีประมาณ 5 ตัว ซึ่งผมรีวิวตัวนี้ตัวที่ 3 ของลายนี้แล้วนะครับ คิดว่าถ้าได้รีวิวครบลายเนี่ยคงจะเท่มากเลย แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูด้านในกันดีกว่าครับ โอเคครับ พอเราแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ยเราก็เจอกับกล่องโฟมแล้วก็นี่เป็นอุปกรณ์ทางด้านในนะครับ สิ่งที่เห็นได้เด่นชัดเลยก็คือป้าย run number นะ ตัวนี้เป็นตัวที่ 160 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฐานกันอีกทีนึงนะครับว่าข้างใต้เนี่ยจะผลิตทั้งหมดกี่ตัวนะ ผมรู้สึกว่าค่ายวิตามินเนี่ยทำบัตร run number ออกมาได้สวยมากเลยนะครับ เห็นไหมแล้วก็มีสแกน QR code นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนกันดีกว่า โอเคครับ พอหยิบฐานออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามังกรอ่ะเขาค่อนข้างจะไล่สีสวยนะครับ แล้วก็เช่นเคยตามสไตล์วิตามิน พอมีไฟปั๊บฐานอยู่ด้านใต้ ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงเอาสวิตช์มากดแถวๆนี้บ้างเหรอ ค่ายอื่นเขาเริ่มทำกันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไฟกันดูนะครับ พอเปิดไฟเสร็จแล้วเนี่ยก็มีไฟทั้งหมด 4 ดวงนะครับ แล้วก็ทางด้านใต้เนี่ยมีทั้งหมด 208 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 160 นะ ทางด้านใต้มีลายแบบนี้ด้วย โอเค พอดูฐานเสร็จแล้วปั๊บเรามาดูชิ้นต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นสายฟ้านะ ผมรู้สึกว่าแม่เหล็กเขาอะแน่นมากเลยนะ แม่เหล็กแข็งแรงมาก คงจะดูดแน่นมากนะครับ เบื้องต้นยังไม่พบชิ้นส่วนแตกหักนะ นี่อันนี้เป็นหัวของมังกรนะครับ ตาน่าจะเป็นสีสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็โอเค ฟันสวย ลิ้นสวยนะครับ โอเค ไล่สีสวยดี อันนี้เป็นพวกสายฟ้ากับเขานะครับ แล้วก็ชอบแม่เหล็กจังเลยนะครับ ดูแข็งแรงดีนะ อันนี้เป็นหนวดนะครับ เสียวหักมาก <laughs> อันนี้เป็นจะงอยผมนะครับ โอเค มาถึงพระเอกของเรานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็นซูเปอร์ไซย่า3เพราะว่าผมดูแค่dargonball Z ผมไม่ได้ดูที่มันสูงกว่านั้นเลยนะครับ มันเหมือนเม่นเลยอะแต่ว่าน่ารักดีนะครับ ดูหน้า โอเค น่ารักเลยนะครับ ความชาญฉลาดก็คือเขาเอาเดือยนะครับ มาอยู่ที่หัวเข่า ซึ่งโดยรวมที่ผมรีวิวมาเนี่ย ส่วนมากชอบทำเดือยออกจากเท้ากันนะครับ อนาคตเนี่ยถ้าตัวหนักอาจจะงอได้นะ แต่ทำเดือยออกจากเข่าเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ จะอยู่อย่างนี้เลย ไม่มีการงอแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่าครับ โอเคนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะว่าเขาจะแถมกาวดินน้ำมันมาให้ แล้วก็แพ้สายฟ้าแน่ๆเลยเนี่ย ทุกครั้งที่เจอสายฟ้าเนี่ยผมจะเสียเวลาประกอบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเซนอิสึนะครับ เนี่ยคือสายฟ้าตรงนี้จะงงๆนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะว่าตัวเนี่ยจะค่อนข้างลงยากนะครับ ดังนั้นเวลาที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนประกอบเนี่ยจะต้องถอดหัวมังกรออกก่อนนะครับแล้วถึงจะใส่ตัวเข้าไปได้ เช่นเคยว่าไฟอยู่ใต้ฐานเนี่ยจะมีความยากลำบากในการเปิดมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าเรามาดูองค์ประกอบก่อนดีกว่า องค์ประกอบที่ผมเห็นนะทรงเนี่ยดูเหมือนจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แน่นอนว่าทรงแบบนี้พอวัดขนาดออกมาปั๊บ 17 คูณ 17 คูณ 17 เลยนะครับ เป็นทรงคิ้วเป็นทรงลูกบาศก์เลยนะ ซึ่งเท่มากๆนะครับ ลวดลายมังกรที่ขดเป็นวงกลมแล้วก็มีปิกาจูมี goku อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นอะไรที่เท่สุดๆเลยนะครับ รายละเอียดด้านรอบๆนะครับ สวยมาก ลวดลายของหินนะครับ ลวดลายของสายฟ้า ตัวมังกรที่ขดไปขดมาเนี่ยสวยมากนะครับ เกล็ดมังกรเนี่ยเขาค่อนข้างจะไล่สีดีนะ แต่ว่าผมยังไงก็ชอบมังกรของ Solo XZ มากกว่านะครับ หน้ามังกรตามังกรเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ลิ้นมังกรดูซีดๆไปหน่อยนะ โดยรวมเนี่ยผมชอบมากๆนะครับ ท่าก็เท่นะ เรื่องของปัญหาการงอเนี่ยผมว่าไม่มีนะ เพราะว่าหมุดเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็แข็งแรงนะครับ จะงอยผมเนี่ยหรือว่าปลอยผมเนี่ยก็ใส่กาวดินน้ำมันเป็นนิดนึงนะครับ เช่นเดียวกับหนวดมังกรนะ ใส่กาวดินน้ำมันเข้าไปหน่อย ลักษณะโดยรวมเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟกัน ก็ต้องยกกันแล้วนะ โอเค ไฟมีทั้งหมด4ดวงนะครับ จะปรากฏขึ้นอยู่ที่เอฟเฟกต์ทางด้านใต้ฐานนะครับ ไฟเนี่ยค่อนข้างจะสว่างนะ แต่ว่าผมอยากให้ไฟเนี่ยมีลูกเล่นนะครับ แบบว่าค่อยๆหรี่ค่อยๆงอได้ เราดูจากมุมสูงบ้าง อันนี้เป็นอีกมุม เป็นมุม top สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ รู้สึกว่าลวดลายเนี่ยเขาทำออกมาได้เท่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบนะครับ เป็นแบบโค้งๆก็เป็น goku พุ่งขึ้นมานะครับ โอเค สวยมากจริงๆนะครับ เปิดไฟแป๊บกล้องไม่ชัด โอเค พูดถึงเรื่องการลงสีเนี่ยเขาลงสีได้กลางๆนะ ผมว่ากลางๆ ก็เนียบอยู่ แต่ว่าลูกเล่นสียังไม่ค่อยดูมี ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะ <laughs> โอเค เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับสำหรับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะผมให้ 9 เต็ม 10 เลยนะ เพราะว่าแม่เหล็กดี เดือยสวย กล่องสวย แต่ว่าคะแนนที่หักไปเนี่ยยังไม่ยอมย้ายสวิตช์ไฟขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ ผมเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยมีไม่ถึง 10 คนหรอกที่ช้อนเปิดโมเดลทุกครั้งที่ดูนะครับ ปิดแล้วปิดเลย <laughs> โอเคครับ เป็นไงองค์ประกอบรอบๆสวยไหม 9 เต็ม 10 นะครับ ผมว่าเป็นโมเดลที่คู่ควรต่อการเก็บสะสมนะครับ ใครที่เป็นสายคอสเพย์นะ ส่วนเพื่อนผมโปยเซียนเนี่ยเข้าไปในสายนี้เต็มตัวแล้วนะครับ ลายนี้เนี่ยมีทั้งหมด 5 นะครับ เขาฟาดไป 3 แล้ว run number สวยนะครับ เป็นแบบเงาๆเนาะ โอเค สวยไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว goku นะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แล้วก็วันนี้จากกันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ